เจ้าสาวป้ายแดง แอนอรดี โชว์ทะเบียนรถป้ายแดงคันใหม่งานนี้ทำเอาแฟนคลับแห่ซูมเตรียมซื้อ งวดสองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรียกได้ว่าเข้าพิธีแต่งงานแล้วเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ แอนอรดีบอยสิริชัย โดยทั้งคู่ได้เข้าพิธีวิวาห์ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยงานจัดขึ้นณหอประชุมกาญจนาภิเษก มหาวิทยาลัยขอนแก่นท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการหมอลำและแฟนคลับที่มาร่วมเป็นสักขีพยานรักให้กับทั้งคู่ ไม้เอก โดยสินสอดบอยสิริชัยหอบไปสู่ขอแอนอรดีมีเงินสด สี่ล้านบาท ทองคำแท่ง หนึ่งร้อย บาท นาฬิกาโรเล็กซ์สี่เรือนโฉนดที่ดินสิบใบแหวนมั่นเพชรน้ำหนึ่งร้อยจำนวนล้านเศษรวมๆแล้วทั้งสิ้นมีมูลค่าเกือบเกือบหนึ่งร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว และงานนี้เจ้าสาวป้ายแดงได้โพสต์รูปคู่กับรถตู้ป้ายแดงคันใหม่ ซึ่งงานนี้ทางด้านแฟนคลับเข้ามาส่องทะเบียนกันเพียบ เพราะว่าเจ้าสาวป้ายแดงอาจจะมาให้โชค โดยทะเบียนรถคันกล่าวคือกไก่หนึ่งสองหกเจ็ดป้ายทะเบียนขอนแก่นงานนี้ทางด้านแฟนๆของตามเพียบงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก